บอกหอยกัน
สุเล่นน้ำแต่ยามใดโดนแล้วบ่นี่
โดนแล้ว
เว้ยสุมาแตาใสสุมาแตาใส
ว่าจะหากับความ
ได้วะ
ได้
พี่ตัวมันเล่นทางพี่ไม่พี่มาเล่นทางพี่มาเล่นสูมาเล่นทางพี่ อีพ่อมาอาบก่อนสูพุ่นเด้
เดี๋ยวบอกหอย พวงไม่ก่อนดู
พี่น้องผมมาเล่นน้ำก่อนเขา ได้บ่หอยเซอรี่บ่นี่เออกวางไว้นี่ละ
จ้าเถือกใบแด
พี่ครับบ่หอยเซอรี่
ง ตายน้ำขั้นที
ส่วนสู้เล่นโดนแล้วบ่นี่บักนั่นจะมุดเด้อขี่ฟูน้ำเด้อนั่นบักเกียว
ว้า ชิว
มุดแม่นหยังบ่ ห้าสูนี่
วนยังบ่หายใจหนึ่งเลย ก็อีกอันหน่อยนึง
เส
อันนี้
มีบ่เออเอาไว้เอาไว้
หาในใจแผ่น
สวัสดีพี่น้องแน่น่ะคิวบ่ขึ้นนั่น ตวน
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
จ้า
ภาพบรรยากาศพี่น้อง ฝนก็สิตกจักหน่อยหา มาลักเล่นน้ำฝนก็สิตกแล้ว เบ้ย สุเล่นโดนปานไหนแล้ว
30 ชั่วโมงอ่ะ
สุบ่เห็นบ่อีพ่อเอา คู่งุ้มกบไว้นี่
ครับพี่เลี้ยงว่ะ
มาฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงยังบ่บูพี่น้องผมงุ้มไปโดนเลยเด้ไว้
ก็พี่เลี้ยงว่ะ เออก็พี่เลี้ยงว่ะ
ดิ้นคุลุกคุลุกอยู่ เดี๋ยวอย่าว่าเดี๋ยวเอาแนวเต็งใหม่ก่อนทุเรียนก่อน อีพ่อไปหาแหก่อนมันสิออกบ่ได้ แหมีบ่เนาะคือเดี๋ยววิ่งเนาะบ่ะ
โอเค โอ้เอาเสียง โอ้ผมแม่นวะ
พี่น้องฝนสิตกคือไดบุกกบออกผมเล่นน้ำอยู่นี่ผมงุคู่งุ้มไว้เนาะ เดี๋ยวว่าเอาบ่ได้ที่แรกเอาตะคู่มาว่าสิเอามาใส่บักหอยนี่ นี่พี่น้องนี่ ผมว่าสิเอามาใส่บักหอยนี่ สุบ่เสียซะบ่
เสีย
โอ้ยเดี๋ยวพี่ซ้ำ
ป้า
พี่น้องซ้ำพี่เด้อีหลีเด้
แม่นสิ
เดี๋ยวหาเอาค้อนบ่ตีเอา
ว้าวไอ้ยังหน่อยคุบซะ
ได้เดี๋ยวสู้ถักควบสู้เอามันได้ดีนะ ตกน้ำนี่บ่ได้เลยเด้
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวอย่าพ่อฟังเสียงก่อนเล่นน้ำท่ามันสิเอาบ่ได้เดี๋ยวหาแนวเต็งดีๆก่อน กบพี่น้องกบ
จุกเอาไว้
โอ้เดี๋ยวเอาไม้นี่ดีกว่าว่าเป็นตัว ว่าเปิดนี่เคาะปกเลย
ท้อง
เดี๋ยวเก็บไม้ให้สูดีๆ
โมเมน
งุ้มไว้ตะโดนแล้วสูบ่เห็น
มึงบ่เห็นว่าซ้ำดิ
ที่พ่อลงมาเดี๋ยวเอาเต็งไว้ดีๆก่อนเอาเต็งไว้ดีๆก่อน
จ้าเถือกแบแดง
เสียงไว้ดีๆกัน
แม่นบ่
โอ้ยสูบ่เห็น ฟังเสียงเต้นบ่มันเต้นบ่คือมันลอยบ่
ไปออก
ได้อยู่ได้อยู่ยังอยู่คุกลุกคุกลุกอยู่คือเก่าอยู่ เดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อนสิว่าเปิดนี่ หือตายแท้ละ เอาควันเอาผู้ละควันเดี๋ยวสิหาให้ผู้ละควันเฮ้ยสิคูบเอา
เอา
คูบเอานะ
แม่น สตีมันสิตายวะ
เดี๋ยวอยู่พ่อหาแม่นอยู่ หาแนวใส่ก่อนเดี๋ยวพ่อ
เอาพะยังเอาพะยัง
ยังบ่เนาะเนาะ ยังอยู่ดอกเว้ย
มันใจวะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่
เอามา ถูอยู่คนละข้างเนี่ย
โอ
บักตูนมา
โอ้
เอาดีๆนะเดี๋ยวอยู่พ่อที่เป็นผู้ถือค้อนมาหาทุกคู่พลาด คุบ บักเกี้ยวอยู่ดิ เอาบักตูนลัดทางน้ำบักเกี้ยวกับลัดทางน้ำลัดอยู่หันนั่งดีๆนั่งคดธรรมาส เออ เฮ็ดมือกำกะไว้ สูเอาดีๆนะบ่ได้ปนแรงเด้อ สู
โอ้
สูเอาดีๆอีบ่สิเป็นผู้เปิดนี่เอาเดี๋ยวขันนับ1 2 3นี่ครบเลยนะ โอ้ยได้บ่เนาะบ่เสียใจสูว่า เดี๋ยวว่างใหม่บ่วะ เดี๋ยวเอาก้อนหินออกเสียแล้วก็ค่อย ขันนับ
ไปหาน้ำถาไป
คมดิ เดี๋ยวคมแล้วนี่ อยู่นั่งนี่ดีมันสิหลุดรูลงพุ่นตุน เอา หนึ่งสองสามครบ โอ้แม่หยังสัว กบใหญ่ บักเดืองหากแตก แม่หยังล่ะ ควบหยังอ่ะ เอา งุ้มกบไว้เพิ่นแม่งขี่ควาย โอ้ โอ้ย
บอกแล้ว มันเหม็น
เออ โอ้ เอาพี่น้องบักนึกน้ำตาแตกน้ำตาแตนเอา นี่คือลงโทษมันเลยมันนานพากันขึ้น มันนานพากันขึ้นหลาย แม่ยังล่ะคิว
โอ้ย
โอ้พ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องลงโทษพ่อกันคลิปหน้าก็อุกแช่ไว้สารเบิกเบิกผู้ใดว่าเบิ่งคลิปนี้ก็หัวจนเหี่ยวเหียหัวจะเหี่ยวเหียพี่น้องสวัสดีครับ